บทที่286กำลังเสริมมาถึงอย่างรวดเร็ว เขาเปลี่ยนบทบาทของพลังวิญญาณด้วยพลังจิตที่มากขึ้นจากจุดเริ่มต้นในคุกน้ำจนถึงตอนนี้ เขาใช้ทักษะวิญญาณทีละอย่างโดยไม่มีความเมื่อยล้าแต่เขายังคงรักษาสภาพจิตใจที่ดีที่สุด เอาคู่ละ50หรือหัวอีเห้าไม่ใช่คนโง่และเขาก็ไม่มีความสามารถขนาดนั้น มีวิศวกรวิญญาณระดับ8และระดับ7อยู่ฝั่งตรงข้าม เขาไม่ได้เล่นบทบาทของปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทโจมตี แต่เป็นปรมาจารย์วิญญาณต่อสู้ประเภทควบคุมและสิ่งที่เขาต้องการควบคุมคือสถานการณ์ทั้งหมด ภายใต้ความล่าช้าอันสั้นนี้บนคูน้ำในคูน้ำที่ดูเหมือนไม่บุบสลาย รังสีของแสงบิดเบี้ยวและผู้คนหลายสิบคนก็รีบวิ่งออกจากภาพลวงตา บทบาทสำคัญของการตรวจจับทางจิตนั้นชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะนี้ เมื่อฮัวอีเฮาออกจากคุกน้ำเขาได้ใช้การตรวจจับทางจิตเพื่อทราบระยะห่าง ระหว่างกองกำลังเสริมปรมาจารย์วิญญาณทั้ง50และหนานเฉิงอย่างแม่นยำตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากคูน้ำไม่ถึง100 เมตร และระยะทางนี้ไม่ใช่ระยะทางที่ปลอดภัยสำหรับปรมาจารย์วิญญาณอย่างแน่นอน เมื่อปรมาจารย์วิญญาณหลายสิบคนรีบวิ่งผ่านคูน้ำแข็งที่แข็งตัวและรีบออกจากคูน้ำพวกเขาก็อยู่ห่างออกไปไม่ถึง100 เมตรและก็มีปรมาจารย์วิญญาณที่ค่อนข้างสับสนเหล่านี้ ภายใต้คำสั่งการตรวจจับจิตของฮัวอีเห้าตัวประกันทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน ในบรรดาพวกเขาที่มีห่วงขึ้นไปถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มแรกที่รีบออกไปและอยู่ข้างหน้า ส่วนหนึ่งถูกวางไว้ที่ส่วนท้ายเพื่อประโยชน์ในการปิด ปรมาจารย์วิญญาณที่มีระดับพลังยุทธน้อยกว่าวงแหวนที่6ล้วนนั่งอยู่ตรงกลาง กล่าวอีกในหนึ่งคลื่นลูกแรกของผู้คนที่รีบออกมาจากคูน้ำล้วนแต่เป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังซึ่งมีห่วงขึ้นไปและระดับจักรพรรดิวินหรือสูงกว่า ทันทีที่พวกเขาออกมาจากคูน้ำพวกเขาก็เร่งความเร็วขึ้นจนถึงขีดสุด โดยพุ่งเข้าหาปรมาจารย์วิญญาณที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนเสือบ้าคลั่ง ปรมาจารย์วิญญาณที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตอบสนองเพียงในขณะนี้และแสงนำทางวิญญาณก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว หากทั้งสองฝ่ายอยู่ในรูปแบบการต่อสู้ที่ดีและมีระยะห่างบัฟเฟอร์เพียงพอ แม้ว่าปรมาจารย์วิญญาณฝั่งตัวประกันจะมีคุณภาพสูงพวกเขาอาจไม่สามารถเอาเปรียบได้ เนื่องจากปรมาจารย์วิญญาณของกลุ่มปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ ในอาณาจักรสุริยันจันทราทำงานร่วมกันมานานเกินไป ผู้นำทางวิญญาณต่างๆจึงร่วมมือกันและส่งเสริมซึ่งกันและกัน และสามารถปลดปล่อยพลังการต่อสู้ที่มากกว่าผลรวมของพลังการต่อสู้ของแต่ละคนได้มาก อย่างไรก็ตามขณะนี้ฝูงบินกู้ภัยที่ประกอบด้วยที่ปรึกษาด้านดวงวิญญาณ50 คน กำลังเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในการสูญเสียการบังคับบัญชาที่เป็นเอกภาพและไม่มีระยะห่างที่ปลอดภัยเพียงพอ เมื่อพวกเขาตอบสนองมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปล่อยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียว และปรมาจารย์วิญญาณที่อยู่ตรงข้ามล้วนเก่งที่สุดในบรรดานิกาย และสถาบันการศึกษาหลักๆในโลกทุกวันนี้และพวกเขาก็เป็นชนชั้นสูงที่แท้จริงในหมู่ชนชั้นสูง ยิ่งไปกว่านั้นชนชั้นสูงเหล่านี้ยังมีผู้บังคับบัญชาซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดผ่านการตรวจจับทางจิต และให้ข้อมูลระบบควบคุมอย่างแม่นยำเช่นระยะการโจมตีความเร็ว มุม และพลังของรังสีนำทางด้วยวิญญาณแต่ละอัน และลูกกระสุนปืนใหญ่นำทางด้วยวิญญาณแต่ละลูกราชาวิญญาณผู้ต่อสู้ฮัวอีห้าว ฮัวอีห้าวสามารถได้รับการยกย่องอย่างสูงจากสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของโลก และได้เข้าสู่ศาลาเทพสมุทรและเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรเมื่ออายุน้อยกว่า 20 ปี เนื่องจากความสามารถที่แท้จริงของเขาและศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ในขณะที่เขาประสบกับชีวิตและความตายการผจญภัยและความยากลำบากครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็เติบโตอย่างรวดเร็วในแบบที่ผู้เฒ่ามู่ไม่อาจจินตนาการได้ตั้งแต่แรก หลังจากฟื้นความสามารถในการเคลื่อนไหวแล้วฮัวอีเฮาผู้ซึ่งได้ผ่านความสันโดษไปแล้ว ก็เหมือนกับผีเสื้อที่โผล่ออกมาจากรังไหมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ด เขาเป็นคนแรกอย่างไม่ต้องสงสัยในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวม เขามีระดับความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมเหนือ7วงแหวนอย่างแท้จริง การตรวจจับวิญญาณและการแบ่งปันวิญญาณในการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์วิญญาณและผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณเช่นนี้ เป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางทักษะศักดิ์สิทธิ์ ตัวประกันที่พุ่งเข้ามาที่แนวหน้าประกอบด้วย8วงแหวน4คน7วงแหวน7วง12คน และ6วงแหวนมากกว่า20คน พวกเขาแต่ละคนเป็นชนชั้นสูงในหมู่ชนชั้นสูง ภายใต้การนำทางของการตรวจจับทางจิตและจิตวิญญาณการต่อสู้ที่บ้าคลั่งในใจ พวกเขาจะให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้อย่างไร เมื่อหัวหน้ากลุ่มปรมาจารย์วิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณระดับ8ตื่นขึ้น จากความสับสนทางจิตของฮัวอีเหาสิ่งที่เขาเห็นคือปรมาจารย์วิญญาณที่โกรธแค้นซึ่งอยู่ใกล้แค่เอื้อม ปรมาจารย์วิญญาณรีบไปหาวิศวกรวิญญาณโดยไม่มีการสูญเสียใดๆผลลัพธ์ที่ตามมาสามารถจินตนาการได้ ฮัวอีเฮาไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงในการโจมตีแต่บินไปเหนือศีรษะของปรมาจารย์วิญญาณอย่างรวดเร็ว การแทรกแซงทางจิตของเขาถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ครอบคลุมทั่วทั้งสนามรบที่นี่ ในพื้นที่หลักของการต่อสู้ครั้งนี้ยกเว้นเสียงไม่มีภาพใดๆที่ถูกปล่อยออกมาผ่านอุปสรรคการรบกวนทางจิตของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่การแทรกแซงทางจิตของฮัวอีเฮาถูกนำมาใช้ในวงกว้างหลังจากเข้าสู่ระดับเขตแดน แม้ว่าเขาจะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับเอฟเฟกต์การควบคุมสนามขนาดเล็กก็ตาม เมื่อปรมาจารย์วิญญาณทั้ง50คนถูกกวาดล้างตัวประกันทั้งหมดก็รีบออกจากคุกน้ำด้วย ในเวลานี้ ดอกไม้ไฟที่พราวพรายเบ่งบานบนท้องฟ้าของเมืองซันไร เห็นได้ชัดว่านั่นเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากสามพี่น้องจงลี่ ฮัวอีเฮาไม่ได้ดูเลยสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้กับตัวประกันคือการแข่งกับเวลา พี่น้องจงลี่ทั้ง3คนไม่น่ากลัวและแม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายระดับ92คนก็ไม่น่ากลัวเช่นกัน สิ่งที่น่ากลัวคือกำลังเสริมจำนวนมากที่มาจากหมิงตู้เมื่อกำลังเสริมเหล่านั้นมาถึงนั่นเป็นปัญหาใหญ่ ท้ายที่สุดแล้วกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด5กลุ่ม ในอาณาจักรสุริยันจันทราต่างก็มีอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่บินได้ ภายใต้อิทธิพลของไกวิญญาณที่บอยบินการเดินทางจากหมิงตู้ไปยังเมืองพระอาทิตย์ใช้เวลาไม่นาน ค่าใช้จ่ายโดยไม่ให้โอกาสตัวประกันได้หายใจฮัวอีเฮาออกคำสั่งให้สวีซานสือและคนอื่นๆยังคงยืนกราน แต่พวกเขาจะยืนหยัดได้นานแค่ไหนมีเพียงการทะลุตำแหน่งทางใต้ก่อนเท่านั้นจึงจะมีทางออกได้ รสชาติแห่งอิสรภาพกลายเป็นสิ่งจูงใจที่ใหญ่ที่สุดสำหรับตัวประกัน ทุกคนระเบิดออกมาในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุดและรีบมุ่งหน้าไปทางใต้ แต่ในขณะนี้เสียงคำรามที่ดังสนั่นดังขึ้นอย่างรุนแรง ทำให้ฮัวอีเฮาที่ถูกลอยอยู่กลางอากาศหันกลับไปมองทันทีและสีหน้าของเขาก็มืดมน เป็นไปได้ยังไงมันจะเร็วขนาดนี้ได้ยังไง การระเบิดอันดังสนั่นนี้มาจากไหน กำแพงด้านเหนือจากเมืองพระอาทิตย์ยังเป็นสถานที่แห่งเดียวในบรรดากำแพง4แห่งก่อนหน้านี้ ของเมืองพระอาทิตย์ที่ยังไม่เคยถูกโจมตี อย่างไรก็ตามที่นั่นฮัวอีเฮาได้ขอให้จิงจือหยานวางระเบิดวิญญาณจำนวนมากแล้ว และการควบคุมระเบิดวิญญาณเหล่านี้ก็อยู่ในมือของเหอชัยโถ ก่อนที่เหอชัยโถจะอพยพออกไป เขาได้ทิ้งเครื่องตรวจจับระดับความสูงไว้ที่ฝั่งเมืองเพื่อติดตามสถานการณ์นอกเป่ยเฉิง เพราะหากกำลังเสริมมาจากหมิงตูพวกเขาต้องไปที่อีกทิศก่อน ระเบิดเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างความเสียหายให้กับกำลังเสริมและดึงดูดความสนใจเมื่อมาถึง เวลาที่ระเบิดถูกควบคุมโดยเหอชัยโถเหตุใดระเบิดจึงระเบิดในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ ซึ่งหมายความว่ากำลังเสริมจากหมิงตูมาถึงแล้ว และตั้งแต่ต้นจนจบใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ในการคำนวณของฮัวอีเฮากำลังเสริมเริ่มจากการค้นหาสถานการณ์ในเมืองพระอาทิตย์รับคำสั่ง ไปจนถึงการจัดกองทัพใหม่การออกเดินทางและการเดินทาง อย่างน้อยก็เกือบครึ่งชั่วโมงก็มาถึง และในเวลานี้เขาก็เพียงพอที่จะพาตัวประกันออกจากอันตรายได้ อย่างไรก็ตามการมาถึงของกำลังเสริมเกินความคาดหมายของเขาอย่างมาก ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสถานการณ์ทั้งหมด เมื่อจิตใจของเขาปั่นป่วนฮัวอีเฮาบอกตัวประกันด้วยพลังจิตของเขาให้รีบเร่ง ไปยังตำแหน่งวิศวกรวิญญาณฝ่ายตรงข้ามด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา หลังจากเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เขาก็เข้าร่วมกับทั้งสี่ของเขาเองและหลบหนีทันทีตามการเตรียมการของพวกเขา หลังจากถ่ายทอดความคิดนี้แล้วเขาก็หันกลับทันทีและบินกลับไปยังเมืองพระอาทิตย์ด้วยความเร็วสูงสุด เขาไม่เพียงแต่จะไปพบกับเหอชัยโถเท่านั้นแต่เขายังไปตามหาหนานชิวชิวอีกด้วย หากหนานสุยสุยผู้นำนิกายมังกรดินไม่ได้รับการช่วยเหลือในเวลานี้ คงอีกไม่นานก่อนที่เมืองพระอาทิตย์จะกลายเป็นบ่อมังกรและถ้ำเสือ แน่นอนว่าหากเป็นคนอื่นเมืองพระอาทิตย์คงเป็นบ่อมังกรและถ้ำเสือในเวลานี้ ไม่ว่าตัวประกันจะหลบหนีได้หรือไม่นั้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของฮัวอีเฮ่าในตอนนี้ แต่จากการคำนวณเวลาของเขา กำลังเสริมจะทำให้เกิดปัญหามากมายอย่างแน่นอน หลังจากเกิดการระเบิดครั้งใหญ่บนกำแพงเมืองทางตอนเหนือ แม้ว่าพวกเขาจะบินมาจากท้องฟ้าและทันใดนั้นก็เห็นระเบิดลูกใหญ่ด้านล่างพวกเขา ก็จะไปตรวจสอบสถานการณ์อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วเป็นไปไม่ได้ที่กองกำลังเสริมเหล่านี้จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองพระอาทิตย์ หลังจากที่กลุ่มปรมาจารย์วิญญาณที่ประจำการอยู่นอกเมืองทางใต้ถูกแบ่งออกเป็น50คน ปรมาจารย์วิญญาณที่เหลืออีก250คนถูกผสมโดยสวีสารสือและอีก3คน เมื่อเผชิญกับการโจมตีของปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังหลายร้อยคน พวกเขาก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนที่จะยึดมั่นเป็นเวลานาน ดังนั้นโอกาสที่ตัวประกันจะหลบหนีจึงมีสูง สิ่งสำคัญกว่าที่หัวอีห้าวต้องทำตอนนี้คือต้องแน่ใจว่าทุกคนในนิกายถังอพยพออกไปอย่างสมบูรณ์และช่วยเหลืออนานสุยสุย จริงๆแล้วหัวอีห้าวรู้ดีว่าถ้าเขาเป็นทหารที่เป็นคนสุดโต่งเขาคงจะอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว สถานการณ์ในอุดมคติที่สุดในตอนนี้คือการเพิกเฉยต่อเหอชัยโถและหนานชิวชิว ช่วยตัวประกันหลบหนีด้วยกำลังทั้งหมดของพวกเขา จากนั้นอย่าหันกลับมามองอีก แต่เขาจะทำมันได้จริงหรือเขาทำไม่ได้เขาไม่ใช่เครื่องจักรในภารกิจหรือเครื่องจักรสังหาร แต่เป็นมนุษย์ที่มีเนื้อและเลือดเขาจะยอมแพ้และหนีไปกับเหอชัยโถด้วยตัวเองได้อย่างไร สำหรับหนานชิวชิวเขาไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขาขนาดนี้ อย่างไรก็ตามหนานชิวชิวต้องการช่วยแม่ของเธอ สำหรับฮัวอีเฮ่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถขับเคลื่อนเขาได้มากไปกว่าความรักของแม่ นี่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเขาถึงบอกหนานชิวชิวก่อนหน้านี้ว่าถ้าหนานสุยสุยไม่ได้อยู่ในเรือนจำน้ำเขาจะอยู่เพื่อช่วยเธอช่วยแม่ของเธอเขารู้ดีว่าการสูญเสียแม่นั้นเจ็บปวดเพียงใด คราวนี้ฮัวอีเฮ่าไม่ได้กลับไปยังเมืองพระอาทิตย์โดยตรงจากกำแพงเมือง แต่เขากลับปล่อยปีกผีเสื้อบินนำทางวิญญาณทะยานขึ้นไปและบินตรงสู่ท้องฟ้าภายใต้ทักษะวิญญาณจำลอง ข้อดีของการทำเช่นนี้คือคุณสามารถสังเกตสถานการณ์ของกำลังเสริมได้ก่อน และในเวลาเดียวกันคุณยังสามารถผ่านปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายของพี่น้องทั้งสามจงลี่บนกำแพงเมืองด้านล่างได้ โดยปราศจากการคุกคามจากวิญญาณนำทางระดับสูง วิญญาณนำทางบินบวกกับทักษะวิญญาณจำลองฮัวอีเฮารู้สึกเหมือนเป็ดอยู่ในน้ำ แต่ความรู้สึกยินดีนี้หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเขาปีนขึ้นไปในอากาศ500 เมตร ไปทางเหนือเขาเห็นแสงและเงาสีน้ำเงินเข้มลงอย่างรวดเร็วจากท้องฟ้าใกล้กับเมือง แม้ว่าจำนวนแสงและเงาสีน้ำเงินเข้มเหล่านี้ทั้งหมดจะมีเพียงไม่กี่ร้อยดวง แต่ความกดดันที่มองไม่เห็นทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออก เมื่อเห็นแสงและเงาสีน้ำเงินเข้มเหล่านี้การแสดงออกของฮัวอีเฮาก็เปลี่ยนไปทันที แม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นกลุ่มวิศวกรวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรสุริยันจันทรามาก่อน แต่การรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขานั้นทรงพลังอย่างยิ่ง และการทำนายอันตรายของเขานั้นค่อนข้างแม่นยำกลุ่มวิศวกรวิญญาณที่ประจำการอยู่นอกเมือง หัตถ์ผู้พิทักษ์แห่งประเทศ มีเพียง5กลุ่มปรมาจารย์วิญญาณหลัก แห่งหัตถ์ผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรเท่านั้นที่สามารถสร้างแรงกดดันดังกล่าวได้ กลุ่มวิศวกรวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทราต้องการปกป้องหมิงตู และเว้นแต่จักรพรรดิจะเดินทางพวกเขาจะไม่เคลื่อนไหวเบาๆทุกร่างที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาจะเปล่งแสงสีน้ำเงินเข้ม และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาคือราชาสัตว์ร้ายอีก4ตัว จิตวิญญาณที่อยู่ในมือของผู้พิทักษ์ประเทศ เขาเป็นหนึ่งในที่วิศวกรวิญญาณไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามก็อาจนำมาซึ่งสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ มีผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณ2กลุ่มจำนวน500คนประจำการอยู่รอบๆเมืองพระอาทิตย์ ความแข็งแกร่งของที่ปรึกษาด้านวิญญาณส่วนใหญ่อยู่ที่วงแหวนที่2และ3เหตุผลที่ความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาแข็งแกร่งนั้น ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมกันของผู้นำทางวิญญาณการประสานงานตำแหน่งผู้นำวิญญาณ และอื่นๆสำหรับกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาอูศูนย์พวกเขาทั้งหมดประกอบด้วยปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังและสูงกว่า และแต่ละคนสามารถใช้คำแนะนำวิญญาณที่บินได้มันเป็นเรื่องของเวลาและพื้นที่ และผู้นำคือวิศวกรวิญญาณระดับ9ในบรรดา300คนมีคนที่แข็งแกร่งมากมาย พลังระเบิดและประสิทธิภาพการต่อสู้ของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้าย นั้นสามารถเกินกว่าอัศวินเกราะหนาหลายหมื่นคนได้ พลังการต่อสู้ด้านหน้านั้นน่ากลัวอยู่แล้วเมื่อประกอบกับความคล่องตัวของพวกเขา เมื่อการไล่ล่าเริ่มขึ้น ตัวประกันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน มันจะเร็วขนาดนี้ได้ยังไงมันจะเร็วขนาดนี้ได้ยังไง ในขณะที่เขาตกใจทันใดนั้นฮัวอีห้าวก็รู้สึกถึงสัญญาณจากเหอชัยโถเหอชัยโถไม่มีความสามารถในการตรวจจับวิญญาณ แต่พวกเขามีวิธีการเชื่อมต่อกับวิญญาณของอุปกรณ์ ด้วยเครื่องกำเนิดแถบพลังวิญญาณที่เรียบง่ายหลังจากตั้งค่าไว้ล่วงหน้า ฮัวอีห้าวจะสามารถค้นหาตำแหน่งที่แน่นอนของเขาได้เมื่อเขาใช้มัน ฮัวอีเฮาล้มลงอย่างเงียบๆพบเหอชัยโถซึ่งอยู่ไม่ไกลจากประตูเมือง ในเวลานี้ใบหน้าของเหอชัยโถก็เคร่งขรึมเช่นกันอีเฮาคุณเป็นยังไงบ้างทุกคนได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือยัง ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าเราได้รับการช่วยเหลือแล้ว และกำลังรีบออกไปตามแผนเดิมแต่อาจต้องใช้เวลาสักพัก เหอชัยโถพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มกำลังเสริมจากหมิงตูมาถึงเร็วมาก และการนำทางวิญญาณการตรวจจับทางอากาศของเราก็ถูกทำลายทันที ฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นแล้วฉันไม่รู้ว่าการระเบิดในเมืองจะสามารถหยุดพวกเขาได้นานแค่ไหน พี่ชายคนที่สองโปรดออกไปอย่างรวดเร็วและเข้าร่วมกับทุกคน ฉันจะไปหาชิวชิวคุณต้องหลบหนีโดยเร็วที่สุด ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรา เหอชัยโทวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าอีเฮ่ ฮัวอีเฮายกมือขึ้นและไม่ปล่อยให้เขาพูดต่อเขายิ้มอย่างสดใสและพูดว่าพี่ชายคนที่สองเชื่อฉันเถอะ เหอชัยโถหายใจลึกๆเขารู้ว่าเวลานั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดในเวลานี้เขาพยักหน้าอย่างแข็งขัน ระวังและอย่าฝืนตัวเองเมื่อสิ่งต่างๆไม่สามารถทำได้ฉันจะเริ่มขั้นตอนแรก แสงที่อยู่ข้างหลังเขาสว่างขึ้นจากนั้นแสงอันมืดมิดอีกดวงหนึ่งก็กระพริบ ซ่อนแสงทั้งหมดที่ผลิตโดยไกวิญญาณที่บินได้และลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีหายไปกลางอากาศในพริบตา ปฏิบัติการนี้มีพื้นฐานมาจากการทำลายระบบนำทางวิญญาณตรวจจับในระดับสูงก่อน ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะบินไปในอากาศได้อย่างราบรื่นได้อย่างไร ฮัวอีเฮาไม่ได้ไปหาหนานชิวชิวทันทีในขณะที่เขาบอกเหอชัยโถ บนหน้าผากของเขาดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดขึ้นอีกครั้ง และการตรวจจับทางจิตของเขาก็เปิดออกสู่ระดับที่แข็งแกร่งที่สุดในอากาศ ครอบคลุมพื้นที่น่านฟ้าขนาดเหยียเหนือความคิดทางจิตวิญญาณของเขาก็ขยายออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในขณะที่ทำสิ่งนี้ เขาก็เดินอย่างรวดเร็วไปยังสถานที่ที่เขาวางแผนไว้กับหนานชิวชิว หลังจากเดินไปเพียงไม่กี่ก้าวเขาก็หยุดและมองไปในทิศทางเดียวในอากาศ จากนั้นในดวงตาแห่งโชคชะตาแสงสีม่วงทองก็เปล่งประกาย ไม่ไกลนักบนท้องฟ้าที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรเสียงครวญครางดังขึ้น และมีร่างหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างคดเคี้ยวและตกลงสู่เมืองที่ห่างไกล ในฐานะผู้บัญชาการที่มีคุณสมบัติหลังจากเข้ามาช่วยเหลือเขาพบว่าสถานการณ์อยู่ในความสับสนวุ่นวาย ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาต้องการคือความฉลาดแม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวมากมายในเมือง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ส่งคนออกไปตรวจสอบ สิ่งที่ฮัวอีเฮากำลังทำอยู่ตอนนี้คือการสกัดกั้นคนเหล่านี้และให้เวลากับเพื่อนของเขาอีกสักหน่อย แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าเขาไม่สามารถหน่วงเวลาให้นานเกินไปได้แต่เขาสามารถหน่วงเวลาได้สักพักหนึ่ง ไอ้สารเลวคุณดูแลตัวประกันอย่างไรมาเสี่ยวเถามองดูพี่น้องจงลี่ทั้งสามคนตรงหน้าเขาแล้วตะโกนด้วยความโกรธ แม้ว่าพี่น้องจงลี่ทั้งสามจะแก่มากแต่พวกเขาก็ไม่กล้าโกรธต่อหน้าเธอ พวกเขาทั้งหมดก้มหน้าลงปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่เหลืออีกหลายสิบคนก็เงียบเช่นกัน ผู้อาวุโสคนที่3และผู้อาวุโสคนที่4ยืนอยู่ข้างหลังมาเสี่ยวเถาใบหน้าของพวกเขาซีดเล็กน้อย พวกเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองหลังจากมาถึงเมืองและเห็นการระเบิดครั้งใหญ่นอกเมือง พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะหายใจผู้อาวุโสคนที่3ตรวจพบได้อย่างแม่นยำครึ่งหนึ่ง ซึ่งอย่างน้อยก็พลังทำลายล้างที่เกิดจากกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับ8ตำแหน่งวิศวกรวิญญาณทั้งหมดในเมืองถูกกวาดล้างไปหมด และมีปรมาจารย์วิญญาณมากกว่า200คนถูกสังหาร มีเพียงปรมาจารย์ญาณบางคนที่มีระดับการฝึกฝนสูงกว่าและมีสติปัญญาที่รวดเร็วเท่านั้นที่สามารถหลบหนีได้ กำแพงเมืองด้านตะวันออกและกำแพงเมืองด้านตะวันตกได้รับความเสียหายในเวลาเดียวกัน ในเวลานี้คำสั่งของหม่าเสี่ยวเถาคือดำเนินการสอบสวนเชิงลึกและค้นหาศัตรู อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสคนที่3และผู้อาวุโสคนที่4มีทั้งคนแก่และเป็นผู้ใหญ่ และพวกเขาสรุปทันทีว่ามีใครบางคนกำลังโจมตีและเป้าหมายยังคงต้องเป็นตัวประกัน ตามคำแนะนำของพวกเขามาเสี่ยวเถาต้องกลับไปกับพวกเขา แต่ในเวลานี้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่อีกครั้งที่กำแพงเมืองทางตอนเหนือ คราวนี้ มาเสี่ยวเถานำผู้เฒ่าสองคนผ่านอีกวงกลมหนึ่งอย่างเปิดเผย จนกระทั่งพวกเขาเห็นร่างสีน้ำเงินเข้มปรากฏว่าหัวใจของมาเสี่ยวเถาจมลงฉันรู้ว่าสิ่งต่างๆอาจจะยุ่งยากสักหน่อย แน่นอนว่าเมื่อผู้อาวุโสคนที่3และ4เห็นกำลังเสริมของกองทัพปรมาจารย์วิญญาณ พวกเขาก็ขอให้กลับไปที่เมืองทันทีเพื่อดูแลตัวประกัน พวกเขาออกเดินทางอีกครั้งและเพิ่งกลับมาที่นี่ กำแพงเมืองทางใต้ถูกระเบิดด้วยเทคนิคการระเบิดน้ำแข็งของหัวอีห้าว ด้วยความช่วยเหลือจากน้ำในแม่น้ำของเมืองและตัวประกันทั้งหมดก็รีบออกจากเมือง พี่น้องจงลี่ทั้งสามไม่ได้ไล่ตามพวกเขาพวกเขาแค่รออยู่ที่นี่เพื่อให้พวกเขากลับมา มาเสี่ยวเถาจะไม่ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อโกรธได้อย่างไร จงลี่เทียนยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าสาวน้อยไม่ใช่ว่าเราไม่อยากไล่ล่า คุณก็รู้ด้วยว่าจำนวนตัวประกันเหล่านั้นเกิน500คน และอย่างน้อยพวกเขาก็อยู่ในระดับที่4ขึ้นไปนอกจากนี้ยังมีคนระดับจำนวนมาก มาเสี่ยวเถาพูดด้วยความโกรธคุณไม่ได้บอกว่าปริมาณผงพิษเพียงพอเสมอไป พวกเขาหายาแก้พิษได้อย่างไร มีเพียงผู้นำเท่านั้นที่มียาแก้พิษสำหรับมัน และมันจะสูญเสียผลก็ต่อเมื่อปริมาณไม่เพียงพอคุณควบคุมตัวประกันได้อย่างไร จงหลี่เทียนพูดด้วยท่าทางเศร้าโศกสาวน้อยคุณไม่สามารถกล่าวหาผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณอย่างผิดๆได้ คุณสามารถถามคนเหล่านี้ด้านล่างได้ เราใช้ผงฆ่าวิญญาณจำนวนมากอย่างแน่นอนตัวประกันเหล่านั้นก็เหมือนกุ้งเท้านิ่มมาก่อน มาเสี่ยวเถาพูดอย่างเย็นชาไปเอาน้ำจากคุกน้ำและตรวจสอบความเข้มข้นของผงสังหารวิญญาณ ฉันยังกล่าวหาคุณอย่างไม่ยุติธรรมได้ไหม เดี๋ยวก่อนนักบุญผู้อาวุโสคนที่3กล่าวอย่างเคร่งขรึม ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะให้ผู้คนรับผิดชอบสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจับตัวประกันมาดำเนินการทันที แม้ว่าจะมีคนที่แข็งแกร่งมากมายในหมู่ตัวประกัน แต่ก็ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากอยู่ในคุกน้ำมานานมันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ เราจะไล่ตามพวกเขาทันทีตราบใดที่เรารั้งพวกเขาไว้จนกว่ากำลังเสริมจะมากองกำลังตามทันไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ มาเสี่ยวเถากระพริบตาเล็กน้อยแล้วเธอก็พูดว่าเอาล่ะทุกคนตามฉันมา ตอนนี้เธอไม่มีทางที่จะรอช้า ไม่เช่นนั้นเธอจะถูกสงสัยว่ามีปัญหาทันที มาเสี่ยวเถามีเจตนาฆ่าอยู่ในใจเธอพร้อมแล้วเมื่อเธอตามทันตัวประกันและดำเนินการ เธอจะโจมตีผู้เฒ่าสองคนโดยตรงตราบใดที่ทั้งสองที่มีระดับ 90 ได้รับบาดเจ็บ เธอก็สามารถใช้ความแข็งแกร่งโดยรวมของตัวประกันได้ที่จะจัดการกับวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้ วิศวกรไม่ใช่ปัญหาใหญ่สิ่งที่ลำบากที่สุดในตอนนี้ก็คือ กองทัพปรมาจารย์วิญญาณที่มาถึงเมืองคาดว่าจะมาช่วยเหลือในไม่ช้า ไปกันเถอะมาเสี่ยวเถาพาผู้เฒ่าสามคนผู้อาวุโสที่สี่และพี่น้องทั้งสามจงลี่ และชายผู้มีอำนาจทั้งหกลุกขึ้นไปในอากาศพร้อมกันและไล่ออกไปข้างนอก เมื่อพวกเขาบินออกจากกำแพงเมืองใบหน้าของผู้เฒ่าสองคนและพี่น้องจงลี่ทั้งสามก็น่าเกลียดทันที เพราะดูเหมือนว่าทุกอย่างนอกเมืองจะสงบลงแล้วและตัวประกันหลายร้อยคนเหล่านั้นซึ่งหายตัวไปโดยสิ้นเชิง มีเพียงตำแหน่งของวิศวกรวิญญาณเท่านั้นที่ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง นี่มันเป็นไปไม่ได้พวกเขาเพิ่งรีบออกไปไม่ถึง4 ชั่วโมงที่แล้ว มันจะเร็วขนาดนี้ได้ยังไงพี่น้องจงลี่ทั้งสามตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่ายังไงก็ตาม ยังมีตำแหน่งวิศวกรวิญญาณที่ประกอบด้วย วิศวกรวิญญาณ300คนที่ประจำการอยู่ข้างนอก นอกจากนี้ยังมีวิศวกรวิญญาณระดับที่6และ7ในหมู่พวกเขาด้วย แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถหยุดพวกเขาได้แต่การป้องกันของพวกเขาก็ควรจะสามารถอยู่ได้ระยะหนึ่ง พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าสวีซานสือและอีก4คนใช้การเคลื่อนย้ายระยะไกลไปยังอากาศโดยตรง และทำการโจมตีจากภายในสู่ภายนอกกองทัพปรมาจารย์วิญญาณถูกแบ่งออกอีกครั้ง กลุ่มปรมาจารย์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดถูกฮัวอีเฮากำจัดพร้อมกับตัวประกันทันที วิศวกรวิญญาณส่วนใหญ่ที่มีเพียงระดับการฝึกฝนระดับ2หรือ3จะสามารถต้านทานตัวประกันจำนวนมากที่เป็นเหมือนหมาป่าและเสือได้อย่างไร ส่วนสาเหตุที่ตัวประกันหายตัวไปอย่างรวดเร็วนี้เป็นอีกแผนหนึ่งของฮัวอีเฮา